มามีเจนจากช่อง KidsDoZi นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่านอู้
อู้ Can you introduce yourself, please? What's your name? แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ยัง
ชื่ออะไรคะ บอกสิคะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
เย็ด
ชื่อเบสค่ะ เขาตัวใหญ่นะคะ กินเยอะมากแต่เขาไม่ค่อยพูดนะคะ โอเคเบส วันนี้นะคะมามีเจนมี challenge มาให้น้องๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เล่นกันนะคะ โดย challenge ของเราจะเป็น challenge เรื่องไข่ไข่นะคะ ไม่ใช่ challenge เรื่องกล้วยๆอย่างที่ใครๆคิด เอาละ challenge ของเราก็คือว่า รู้ไหมคะว่าในไข่สี่ใบนี้ ใบไหนบ้างที่เป็นไข่ดิบและใบไหนบ้างที่เป็นไข่สุกให้ดูกันชัดๆเลย
บางมืออัง
มีอะไรต่างกันบ้าง ให้ดูแค่นี้ รู้ไหมคะว่าใบไหนบ้างที่เป็นไข่ดิบและใบไหนบ้างที่เป็นไข่สุก
อันนี้ไข่
ใบไหนเป็นไข่ต้ม
อันนี้
ใบไหนเป็นไข่ดิบ
นี่
เพราะอะไร เพราะอะไรถึงรู้ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ How do you know which one are boiled egg and which one are raw egg? รู้ได้ยังไงคะว่าใบไหนเป็นไข่ต้มนะคะ boiled egg แล้วก็รู้ได้ยังไงคะว่าใบไหนเป็นไข่ดิบ raw egg รู้ได้ไง รู้ได้ไง How do you know?
ไม่มี
อ๋อไม่รู้นะคะตอนนี้ก็คือมั่วนั่นเอง เอาละค่ะ ก่อนที่จะให้ทายกัน มีอะไรให้เล่นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู เดี๋ยวเราจะลองมาหมุนไข่ดูนะคะ มันจะมีความแตกต่างระหว่างไข่ดิบกับไข่สุกค่ะ ลองดูกัน ลักษณะการหมุนของไข่ดิบจะเป็นยังไง และลักษณะการหมุนของไข่สุกจะเป็นยังไง หลังจากดูที่หม่ามี้เจนหมุนแล้วมาทายกันนะคะ ฟองที่หนึ่งผ่านไป คิดว่าเป็นไข่ดิบหรือไข่สุกคะ ไข่เลยนะคะ
ไข่ดิบ
ไข่ดิบ อันนี้คือการเดาล้วนๆเลยนะคะ ต่อไปใบที่สองค่ะ มีอะไรต่างกัน มีอะไรต่างกัน มีความเร็วของการหมุนต่างกันนะต่อไปใบที่สามนะคะ เอ้ย สับสนสับสนในชีวิต สองใบนี้หมุนกันแล้วนะคะ จับไว้ด้วยนะคะ น้องเบสตัวเล็ก ใบที่สามนะคะ สาบานได้ว่าหมุนใช้กำลังเท่ากัน ใช้แรงเท่ากัน โอเค นี่ใบที่สามจับไว้นะคะ จับไว้นะ จับไว้นะ ใบที่สี่ใบสุดท้ายนะคะ เอ้ย ทำไมมันหมุนด้วยความเร็วไม่เท่ากัน เอาล่ะ โชว์ให้ดูอีกรอบเลยนะคะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะ ชัดๆเลยสี่ใบ เรียงให้ดูก่อนนะคะ ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่สี่นะคะ โอเค พร้อมยัง ใบที่หนึ่งไปนะคะ เบสพร้อมยัง โอเค ใบที่หนึ่ง ใบที่สองนะคะ หมุนให้ดูอีกทีนะคะใบที่สอง ใบที่สองผ่านไปเรียงไว้ตรงนี้นะคะใบที่สามนะคะ ใบที่สามนะ งงละสิทำไมมันถึงหมุนเร็วหมุนช้าต่างกัน และใบสุดท้ายนะมาพร้อมยัง อ่ะให้หมุนดูอ่ะ เฮ้ย ตัวเยอะแรงน้อยอ่ะ แกล้งปะเนี่ย แกล้งปะเนี่ย
หมุนเป็นอ่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยววางให้ทุกคนทายนะคะ อ่ะเบสคิดว่าใบไหนเป็นใบไข่ต้มใบไหนเป็นใบไข่ดิบอ่ะ
เออ
ไข่ต้ม
ใบแรกเป็นไข่ต้มใบที่สองล่ะ
ไข่ดิบ
ใบที่สาม
ต้ม
ใบที่สี่ เพราะอะไรมีเหตุผลไหมเพราะอะไรเพราะอะไร เพราะอะไรนะ เพราะหิวแล้วอยากกิน ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวจะมาเฉลยให้ฟังนะคะ น้องๆคิดว่าใบไหนเป็นไข่ดิบและใบไหนเป็นไข่ต้ม Which one is boiled egg and which one is raw egg? เดี๋ยวมาเฉลยกันค่ะ มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาเฉลยกัน
นะคะ
กลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับเฉลยค่ะ มีใครทายถูกบ้างหรือเปล่า มีใครมีคำตอบในใจว่าใบไหนเป็นไข่ต้มและใบไหนเป็นไข่ดิบบ้าง เฉลยก็คือใบแรก เป็นไข่ต้มนะคะ
ไม่โอเค
จริงเหรอ เมื่อกี้เห็นเป็นใบใช่ไหม boil egg อันนี้เป็นไข่ ดิบนะคะ เป็น raw egg ถูกไหมถูกไหม ถูกอีกแล้วเก่งเวอร์ และใบที่สามนะคะเป็น boil egg ไข่ต้มนะคะ ใบที่สี่เป็น raw egg.
โรเอ
Can you say boil egg? Boil egg. Boil egg. How do you pronounce boil? Boil. <laughs> Boil.
บ
ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูคำอธิบายกันนะคะว่าทำไมไข่ต้มและไข่ดิบ ถึงมีลักษณะการหมุนแตกต่างกัน ไปดูกันเลย เสร็จแล้วค่ะ
อืม
ฟังเฉลยกันไปแล้วนะคะ มีใครทายถูกบ้างคะ เหตุผลก็คือว่าไข่ต้มสุกแล้วจะหมุนควงไปด้วยกันทั้งฟอง เพราะทุกส่วนของไข่สุกมีลักษณะเป็นของแข็ง ส่วนไข่ดิบไม่เป็นเช่นนั้น ของเหลวในไข่ดิบทำให้ลักษณะการหมุนเป็นไปอย่างช้าๆ เนื่องจากของเหลวภายในเป็นตัวต้านทานการหมุนนั่นเองค่ะ ของเหลวในไข่ดิบจะไม่หมุนรอบตัวเองในทันทีที่เราใส่แรงลงไป ของเหลวเหล่านั้นจะทำหน้าที่คล้ายๆเป็นเบรกค่ะ คือจะต้านการหมุนของเปลือกแข็งด้านนอก ด้วยแรงของความเฉื่อย น้องๆจึงเห็นไข่สุกหมุนเร็วมากตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ และถ้าจะแตะให้หยุดก็หยุดได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ ในขณะที่ไข่ดิบจะหมุนช้าและเฉื่อยกว่ามาก แม้จะออกแรงหมุนเท่ากันก็ตาม และถ้าน้องๆลองแตะให้หยุด จะเห็นว่าไข่ดิบหยุดหมุนยากกว่าไข่สุกด้วยนะคะ นั่นก็เพราะว่าแรงเฉื่อยของของเหลวที่อยู่ภายในไข่ดิบยังคงเคลื่อนที่ แม้ว่าเปลือกไข่แข็งข้างนอกจะถูกทำให้หยุดนิ่งแล้วก็ตาม ในกรณีของไข่สุก ของที่อยู่ภายในเปลือกไข่จะหยุดหมุนไปพร้อมๆกับเปลือกไข่ข้างนอก ดังนั้นน้องๆจึงจะเห็นว่าแตะปุ๊บก็หยุดปั๊บนะคะ น้องๆลองเอาความรู้เรื่องกลศาสตร์นี้ไปท้าให้เพื่อนทายไข่ดิบไข่สุกดูนะคะ
เบสทำอะไรอะคะ ทำอะไรนะคะ
กินค่ะ
กินไข่เหรอคะ ไข่อะไรเนี่ย
ไข่ต้มค่ะ
ไข่อะไรนะ ขอดังๆเลยได้ปะ
ไข่ต้ม
<laughs> ไข่ต้ม ไหนเบสรู้ว่าไข่ต้มเขาเรียกว่า boil egg
Boiled egg.
ขออีกทีเอาชัดๆเลยอะ boil egg
Boiled egg.
<laughs> Pronunciation แบบไทยๆ ทำไปได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อร่อยกันเนาะ